บทวิเคราะห์นี้เป็นข้อมูลจริง อาจมีถ้อยคำบางส่วนดูรุนแรงไปบ้าง เหมาะสำหรับคนชอบเชียร์กีฬาเป็นชีวิตจิตใจ หากถูกหมด มันคือเรื่องแปลก โดนแดก เรื่องปกติ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
สวัสดีครับ แฟนๆ สเต็ปบอลตายทาง Channel YouTube ทุกๆ คนเลยนะครับ ใครที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็กราบขอบพระคุณกันด้วยนะฮะ ส่วนท่านอื่นที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใครที่กดก็ขอบคุณด้วยนะครับ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ครับ วันนี้สเต็ปสองเราจะบุกไปที่แดนผีดิบโรมาเนียกันก่อนคู่แรกนะฮะ เริ่มที่ ดี หนึ่ง กำลังจะเปิดฉากครับ โบโตซานี่จะเจอกับสเตอัวบูคาเรสต์ที่สนามกีฬาในโบโตซานี่นะครับ คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ เจ้าบ้านโบโตซานี่นำโดยมาริอุส คอยโตรูนะครับเฮดโค้ชชาวโรมาเนียฮะ พาโบโตซานี่ทำผลงานในเกมอุ่นเครื่อง สาม เกมที่ผ่านมานะครับ ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ โดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับ แล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมใน ดี หนึ่ง ที่กำลังจะเริ่มขึ้นซะมากกว่านะครับ ตัวเด็ดๆก็ยังอยู่กันครบเลยนะฮะ มามูอามาวาสนะครับ หรือจะเป็นหัวหอกอย่างเช่นเอวิงองเกนดานะฮะ ก็ยังอยู่โบโตโซนี่นะครับ ส่วนทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์ครับ ดินูโตโดลันวัย สี่สิบสอง ปีครับ สาม เกมล่าสุดเฮดโค้ชชาวโรมาเนียพาสเตอัวบูคาเรสต์ครับ บินสูงเหลือเกินครับ เกมอุ่นเครื่องชนะทั้ง สาม เกมเลยนะฮะ โดยเกมแรกชนะชินเดียไป สามหนึ่ง เกมที่ สอง ชนะดาเชียมิโอวินี่ หนึ่งศูนย์ และล่าสุดก็บุกไปถล่มกอเรียบูชัวคาบ้านถึง ห้าหนึ่ง นะครับ สาม เกมยิงไป เก้า ประตู ทั้งคู่เจอกัน ห้า ครั้งสุดท้ายครับ เป็นทางด้านของสเตอัวดูดีมากๆเลยนะครับ นับตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ครับ สเตอัวเสมอในเกมนั้นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะ หลังจากนั้นก็ชนะโบโตซานี่มาถึง สี่ ครั้งแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เลทราคาเปิดมาให้สเตอัวบูคาเรสต์ต่อที่ครึ่งลูกครับ ทางเลือกง่ายนิดเดียวครับ หากคิดตรงกันก็แค่เลือกในสิ่งที่คุณคิดครับ วันนี้คุณเลือกได้เลยว่าจะอยู่สเตอัวบูคาเรสต์หรือคุณจะเล่นสายสูงแค่นั้นเองฮะ ถัดมาในเวลาตีสองครับ เป็นเกมกระชับมิตรระหว่างโอลิมปิกมักเซยครับ จะเจอกับเซอร์เวตครับ ทีมดังจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โอ เอ็ม เองเนี่ย ช่วงนี้มีข่าวทางด้านของนักเตะกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ ก็คว้าตัวเซนกิสอุนแดฮะ ปีกตัวขยันของโรม่า มาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาลนะครับ หลังจากที่ได้ทั้งเกซอนนะครับ คอนลาเดลาฟูเอนเต้นะครับ เปาโลเปสนะฮะจากทางด้านของโรม่านะครับ บิลเลียมซาลิบากับเกนดูซี่จากอาร์เซนอลก็มีข่าวนะฮะ แล้วก็อัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับ เกนดูซี่น่าจะมา โอ เอ็ม ในเร็วๆนี้นะครับ เกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับ นายใหญ่ฮอเก้ซังเปาลีครับ พาลูกทีมกระชับมิตร สอง เกม ชนะทั้ง สอง เกมเลยนะครับ ส่วนทางด้านของเซอร์เวตเองก็อุ่นเครื่องมาเช่นกันนะครับ สาม เกมนะฮะ โดยเกมล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับดินโมเคียฟหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบทางด้านของภาษีแล้ว โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เรทราคาเปิดมาให้ โอ เอ็ม ต่อไปที่ลูกควบครับ น้ำอยู่ที่จุดแปดนะฮะ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมี สอง ประตูอย่างต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางเลือกที่คุณเลือก และถ้าเกิดว่าคิดเหมือนกันชอบเหมือนกันลองจิ้มไปกันดูนะฮะ ทางเลือกแรกนะครับผมเล่นมักเซยนะครับ ทางเลือกที่สองนะครับบินสูงไปฮะ เล่นสายสูงครับ บอลกระชับมิตร บางทีก็ยิงกันตูมตามนะฮะ แต่บางทีก็ไม่ยิงเลยนะครับ แต่ชอบนะฮะ มักเซยช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวครับ ยิงกระจายให้มักเซยนะครับ กับสายสูงไประหว่างคู่นี้นะฮะ ขอบคุณกันที่ติดตามกันด้วยนะครับ สเต็ปบอลตายฮะ ทิ้งท้ายกันนิดนึงครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ใครยังไม่ได้เม้นด่านะฮะ เม้นว่ากันนิดนึงนะครับ จะเข้าก็ไม่เข้าสุดนะ <laughs> นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีฮะ ดูบอลกันให้สนุกครับ